ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานวิทยุสื่อสารนะครับรุ่น Baofeng ยู วี ห้า อาร์ นะครับเป็น วิทยุสื่อสารสองย่านนะครับ ย่านแรกคือย่าน หนึ่งสามหกถึงเจ็ดสี่ เมกะเฮิรตซ์กับย่าน สี่ศูนย์ศูนย์ถึงห้าสองศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในส่วนของการใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้ผมใช้มาหลาย หลายวันแล้วครับแต่ว่าการใช้งานก็เป็น มีประสิทธิภาพดีนะครับในการระยะและการส่งก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลนะครับถ้าเราเปิดระบบ ไฮนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานเบื้องต้นในการตั้งช่องนะครับเดี๋ยว นะครับนี่คือตัวรุ่นนะครับ ยู วี ห้า อาร์ นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับรูปลักษณ์ของตัวนี้ก็สวยงามแล้วก็ น่าใช้มากครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว ตัวย่านความถี่ของรุ่นนี้นะครับก็มีตัว เป็นสองย่านนะครับ Dual Mode อ่า No Band ครับ เอฟ เอ็ม แล้วก็ โมเดลอยู่ที่ ยู วี ห้า อาร์ นะครับ power กำลังส่งอยู่ที่ห้าวัตต์นะครับแล้วก็ voltage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับแล้วก็ความถี่อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วคือตัว หนึ่งสามหก ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ เมกะเฮิรตซ์แล้วก็สี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ห้าสองศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับก็นี่เป็นตัวที่ เคลมมานะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามก็น่าใช้แล้วก็ ตรงปกดีนะครับ เราจะเปิดเครื่อง แจ้งวิธีการ
Frequency mode.
ตั้งช่องง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะมาตั้งช่องที่
One, six, two, eight, zero, zero.
พอตั้งแล้วเราก็เราเซตเมนูที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
Menu.
ครับเราก็เลื่อนเลื่อนหาช่องที่เราต้องการจะจะจะตั้งอยู่นะครับผมตั้งเป็นช่องที่สามแล้วกันครับเดี๋ยว สักครู่ครับ
Backlight selection. Confirm.
เมนูยี่สิบเจ็ดแล้วก็เรากด
Memory channel.
เมนูอีกครั้งแล้วก็เลื่อนหาหา ช่องที่เราต้องการที่ตั้งนะครับเราตั้งไว้ที่ช่องที่สามแล้วครับเสร็จแล้วพอพอเจอช่องแล้วเราก็กดเมนูซ้ำอีกครั้งนะครับ
Transmitting memory.
ครับแล้วก็ออกสามารถออกได้ครับออกไปไปสู่ระบบได้ขั้นตอนง่ายๆครับคือเนี่ยช่องตั้งใหม่คือช่องช่อง หนึ่งหกสองแปดศูนย์ศูนย์นะครับตั้งได้สบายมากแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสนใจก็ คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับว่า มีความ สนใจมีความมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าจะไม่แลกเปลี่ยน การใช้งานของตัวนี้แล้วเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้ก็ก็ลองลอง คอมเมนต์มาดูนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ